ก็ออฟมีความรู้สึกว่าคือคือส่วนตัวออฟไปทำตาสองชั้นมาเมื่อปีหกหนึ่งนะคะแล้วก็ ตาของออฟอะออฟมีความรู้สึกว่าหนังตามันตกแล้วก็ มันไม่เท่ากันนะคะ
ตอนนี้เท่าที่มองดูเนี่ยตาดูสองข้างมันมันทำมาแล้วชั้นมันมันไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
ในอย่างหนึ่งคือ ชั้นไม่เท่าก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในวงกลมเนี่ยมันไม่เท่ากันด้วยทีนี้ตาเราทำมาแล้วเนี่ย มันทำแล้วมันไม่จบนะฮะมันจะมีตูดตูดไก่หรือว่า dog ear นะครับเนี่ยไปไปกรีดชั้นมานะครับมันก็เลย
ค่ะ
ตกอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ในทุกครั้งที่จะแก้ตาเนี่ยทางธีรพรจะจะทำล็อกเล็กๆให้นะตัวนี้นะร้อยล็อกให้นิดหนึ่งแค่นี้เอง ทำแค่นี้นะครับ ทำแค่นี้ สภาพก็จะคืนมาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตอนนี้มองไปแล้วเนี่ย ตาสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันตาขวามันเล็กนะ ตาขวามันเล็ก เราไม่รู้ว่าเล็กเพราะอะไรหลับตานะครับอาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงลืมตาครับลืมตาครับ ใช่ไหม อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ต้อง step สองนะครับคือต้องมาทำตาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าทำล็อกหางตานะครับก็อยู่ในหมวดของ facelock นี่แหละแต่ว่าล็อกเฉพาะที่แค่นี้ เราเรียกว่าล็อกหางตานะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ